ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ ตรง หน้านะครับ หน้า จุดลานจอดรถของศูนย์หัวใจสิริกิติ์นะครับ วันนี้ Stream Health อยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เค ไบ นะครับ ตอนนี้เน็ตจะ เน็ตจะน้อยๆนิดนึงนะครับ โอเคครับ พอดีรถมาแล้วครับ เดี๋ยวขึ้นรถนั่งรถไปเดี๋ยว โอเคนะครับ อ๋อท่านได้กินข้าวเช้าอยู่ดิ
ยังเลยครับ
<laughs> ไป <laughs> อ๋อ นี่ทดสอบ ไล่ผ่านอันนี้
อ๋อ
แต่ว่าไม่ได้เปิดสาธารณะเป็นเทสเทสระบบ สอง เค แต่ว่าเน็ตอ่อนอยู่ เน็ตอ่อนอยู่ ฝนตกฝนตกว่าเมื่อเช้า
บ่ครับตกกลางคืน
อ๋อตกตั้งแต่คืน
ครับ
คือส่งเปียกๆขนาด รถ เกือบหลายได้ไปจอดพูนเนี่ย
อืม
ปกติมาสแตนบายอยู่นี่ ฮอดจักโมง
จะ ประมาณสามโมงกว่านี่แหละครับสามโมงครึ่งหรือ
สามโมงกว่า
ห่างเที่ยก็สี่โมงแล้วแต่
อืม
คันเงียบโพดผมก็เข้าไปพู้นก่อนครับ
แต่แต่มื้อ
แต่ว่ามื้อนี้ ไอ้คณะแพทย์เพิ่น พ่อใหญ่อ้วนน่ะเลาบ่มา
อ๋อ
บัดนี้ได้ ได้เรียนรู้เด้อบัดนี้
<laughs> เพิ่มเที่ยวเนาะ
แม่นมาฮอดปึ๊บ หาเรามาปึ๊บหาเรานี่นะ
อ๋อคันว่าอ้วนมานี่เพิ่นเหมาไปได้หลายคนเนาะรถเพิ่นที่นั่งหลายเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
เอาเอา เอาซื้อแนวกินครับเอามื้อนี้เลขออกติเอามันหมานทุกคนขอบคุณครับ
ครับผม
<laughs> มีเส้นบ่
บ่ครับผมบ่ได้เอามาผมทันได้เข้าศูนย์อยู่
บ่ได้มาเนาะ โอเคโอเคขอบคุณครับ อ่าครับเช้านี้ก็ได้ทดสอบระบบนะครับของการไล่ผ่าน ผ่านไอ้ GoPro Quick Quick GoPro อ่า Quick GoPro นะครับช่วงนี้อาจจะไล่บ่อยหน่อยเนาะเพราะผมผมอยากทดสอบระบบ